สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาจัดสวนอีกแล้วนะคะ เรายังจัดไม่เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยนะคะ ก่อนจะถ่ายวิดีโอก็ถางหญ้าหน้าบ้านมาพักนึงแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาจัดสวนในสวนนะคะ เราจะเอาต้นชวนชมนะคะ เอามาไว้ตรงนี้ชวนชมกำลังออกดอกเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวยไม่สวย ก็บริเวณตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะคะ เราจะเอาชวนชมมาไว้นะคะ เพราะว่าชวนชมเขาชอบแดดนะคะ เราต้องเอามาไว้ตรงทางหน้าๆเนาะ ตรงนี้แดดมันก็จะส่องถึงช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าจะส่องมา แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะได้ร่มสเลมลำไรลำไรนะคะ นี่เราก็จะทำตะแกรงชั้นวางก่อนเนาะ อิฐบล็อกไม่พอต้องไปเอาอิฐบล็อกก่อนนะคะเพื่อนๆ นี้เราก็ เอาอิฐบล็อกมาลองแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น พาไลโซนะคะ เราจะมาตั้งโชว์ก่อน ได้ละ เพื่อนๆอยู่บ้านก็ เลี้ยงต้นไม้ไว้ดูเล่นบ้างเนาะ เราอายุมากแล้วนะคะ ก็แก้ เครียดแก้เซ็งและได้ออกกำลังกายบ้าง นิดๆหน่อยๆ ก็ยังดีนะคะ ก็เพลินนะคะเลี้ยงต้นไม้ก็เพลินนะคะ ก็ กะว่าจะเอาจริงเอาจังนะคะว่าจะ ทำร้าน ขายต้นไม้นะคะใครสนใจก็จะขายนะคะ ก็ขายไม่ได้เราก็เอาไว้ดูเองเนาะ ก็มันก็เป็นความสุขนะคะคนชอบนะคะ ไปตรงไหนนี่เห็นต้นไม้นี่ต้องแวะ เข้าไปดูก่อนซื้อไม่ซื้อก็ต้องแวะเข้าไปดูก่อนเพราะว่าชอบนะคะ ชอบ ยิ่งต้นไม้มาใหม่ๆแปลกๆนี่ เอาเลยแหละ <laughs> ชอบมากนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองปลูกดูนะคะเพื่อนๆว่ามัน จิตใจแจ่มใสดีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรนะก็ลองปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆว่ามันเป็นยารักษาโรคได้จริงหรือเปล่านะคะ <coughs> เราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยวันละเล็กละน้อยนะคะ ทำตรงนู้นนิดตรงนู้นหน่อยเนาะ อย่างบอนสีนี่ก็ ยังไม่มีครบทุกชนิดเลยนะคะ ก็ มันก็จะเลี้ยงยากหน่อยเนาะบอนสีเพราะว่า ใบเขายุบเนาะช่วงหน้าหนาวแล้วก็ต้อง มันลงทุนเยอะด้วยนะคะ ก็ต้อง ใส่ถาดแช่น้ำนะคะเพื่อนๆ แต่บางคนเขาก็ไม่ใช้ถาดนะ เขาจะขุดหลุมเลยนะคะขุดหลุมแล้วก็จะเทปูนให้น้ำขังแล้วเขาก็จะเอาถุงมาวางทับบน
เขาก็จะเอาถุงมาวางทับบนอีกทีนึงแล้วก็ แช่น้ำอย่างคนปลูกเล็กๆน้อยๆนะเขาก็ทำได้เนาะ อันนี้ก็ เราก็ยกพื้นขึ้นมานะคะแล้วมันก็แลดูสวยดีนะคะ ที่ยกพื้นขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะ กลัวแบบ หมาแมวเนาะหมามั่งแมวมั่งเข้าไป เราก็กลัวมันไปกัดกันในนั้นเนาะ เดี๋ยวบอนเราเละก็เลยต้องทำโต๊ะยกพื้น
กระเบื้องร้อนจีเลย
สูงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ใช้กระบะ โดโซะนะคะแช่ ถังใหญ่ๆก็แช่ได้ประมาณ4ถังนะคะถังเล็กๆก็6ถัง 6ถัง แล้วแต่กระถางนะคะ กระถางปานกลางก็6ถังกระถางเล็กๆก็8ถังนะคะ เวลามันออกดอกเราเพลินนะคะปลูกต้นไม้เพลินมากนะคะ ว่าเปลืองตังไหมนะคะเลี้ยงต้นไม้ก็ เปลืองอยู่นะคะ <coughs> เพราะว่าเราต้องดูแลนะคะดูแลใส่ปุ๋ย รดน้ำนะคะมันก็เปลืองอยู่แต่ก็มีความสุข ความสุขดีนะคะ <coughs> เวลาเครียดๆขึ้นมาเราไปดูต้นไม้แล้วมันรู้สึกว่ามันคลายเครียดนะคะ คลายเครียดไปได้ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูต้นไม้ใหม่ๆ เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะเพื่อนๆ
เหนื่อย
ฝากช่องปลายฟ้า channel ด้วยนะคะ
เศรษฐีเรือน นอกก็ ยังไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนดีเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็สาย ใกล้เที่ยงแล้วเนาะร้อนมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ดอกทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ
มือไม้สั่นเลยนะคะร้อน เดี๋ยวจะพา ไปดู ดอกเฟื่องฟ้านะคะออกดอกมาสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าเขาก็ชอบอยู่ในที่แดดเนาะ <coughs> แสงแดดจัด อันนั้นก็ต้นนั้นก็โรยแล้ว เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ มีดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบดอกอะไรนี่ยังไม่รู้เอาไปไว้ตรงไหนเลยนะคะ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะมีแต่ที่ว่าต้นไม้ ที่ทนแดดเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ขนออกไปไม่รู้ว่าถ้าโดนแดด เขาจะมีอาการ น็อกหรือเปล่าเนาะนี่ต้นไม้ก็ไม่สวยนะคะในนี้อันนี้ไม่มีสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกร เดี๋ยวหาที่ลงนะคะที่ปลูก อันนี้ก็จะเป็น นี่ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย เล็บมือนางนะคะเดี๋ยวก็ดูออกดอกนะเต็มบานสะพรั่งเต็มเลยนะคะ เหนื่อยมากค่ะวันนี้ร้อน อันนี้ก็ ดอกชวนชม อันนี้เราก็จะจัดไว้แต่ดอกชวนชมนะคะดอกชวนชมก็กำลังออกดอกนะคะ ส่วนโป๊ยเซียนนี่ก็ จะมีดอกตลอดเลยนะคะเพราะเราใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยเร่งดอก จะมีดอกตลอดเลย ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ